กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้เฮ Channel นะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมวิถีแห่งกิเลนเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามาเริ่มกันเลยเนาะวันนี้มีงบมา600นะจ๊ะวันนี้มีงบมา600นะจ๊ะมาค่ะมาซื้อ free spin กันก่อนเอ้ยยังดีฝ่าขอล้างหน้าก่อนล้างหน้าไป3เนาะเอาไป10หมุนเนาะมาจัดปุยจ้ะ และเพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะจ๊ะมาดูซิว่าจะเข้าอะไรมุย นานปุยปะ ให้หน่อยดีให้หน่อยดี ไม่ให้เลยสัตว์เอ้ย ไม่ให้ไม่ว่าโอเค ไม่ให้ไม่ว่าโอเคค่ะ10หมุนไม่ได้เลยนะจ๊ะโอเคไม่เป็นไรซื้อฟีเจอร์เลย bet 3 บาทมาดูกันจะได้หรือไม่ได้นะคะมาลุ้นกันค่ะมาลุ้นกันที่ตรงนี้นะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังบอกแค่นี้นะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากเล่นตามนะคะกดลิงก์ใต้โปรไฟล์เลยค่ะกดลิงก์ไม่ใช่กดลิงก์ใต้ช่อง YouTube เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ มานับกันจะได้เท่าไหร่7 8 9 11 13 13ไหม13 free spin นะจ๊ะ มาค่ะมาเริ่มไม้แรกค่ะมามุ้ยก็ยังไม่มานะจ๊ะ ได้มาอีกฟรีค่ะอีกหนึ่งค่ะเป็น12 free spin นะจ๊ะมาต่อลูก10ค่ะโอเค เก็บ10มาละ1อัน โอเคค่ะเงินค่ะได้อยู่ ได้น้อยแต่ก็ยังถือว่าได้โอเคแล้วมาอีกหนึ่ง free spin นะคะยังไม่ลดนะคะยังไม่ลดนะ มาจ้ะ มามุ้ย เอ้ยสวยอยู่ถุงเงิน จัดปุยจัดปุย โอเคค่ะ10ค่ะสวย สวย มาค่ะมาไหมไม่มาจ้ะ ถุงเงินค่ะได้เงินค่ะโอเคเงินโอเคมาอยู่ โอเคเก็บเทียนิดไปเรื่อยค่ะมาไหมไม่มาจ้ะ โอเคได้ฟรี1หมุนนะจ๊ะได้ฟรีอีก1หมุนนะจ๊ะไม่มาจ้ะจัดไปต่อจ้ะลูก โอ้โห มาต่อค่ะโอเคสวยอยู่ จัดน้อยจะจัดเรื่อยๆมาจ้ะ โอเคประกาศจ้ะสวยอยู่เก็บนี้เก็บหน่อยไปเรื่อยโอเค จัดไปจ้ะ โอเคค่ะได้ฟรี2หมุนจ้ะเงินรวมค่ะ10แถวกลางค่ะไม่มาวิเศษได้10ได้อีก2หมุนนะคะ จัดไปเรื่อยจ้ะจัดไปเรื่อยๆอย่าให้เสียจ้ะ มาต่อลูก ได้มาอีก1หมุนนะจ๊ะเป็น5จ้ะโอเคเพิ่มทีเรื่อยทีน้อยนะจ๊ะเก็บไปเรื่อยเราไม่รีบนะจ๊ะเคจ้ะลูก โอเคจัดไปค่ะ มาจ้ะมาจ้ะเคมาไหมโอเคคิวขอเคแถวแรกจ้ะ เคแถวแรก10มาค่ะลุ้นเคแถวแรกต่อค่ะ มาลุ้นเคแถวแรกค่ะโอเคค่ะได้ Y แถว3จ้ะโอเค มามุ้ยเชื่อม Y ไหม ไม่เชื่อมนะจ๊ะโอเค80 บาทค่ะพอได้อยู่ค่ะ มาหมุนต่อค่ะอีก3หมุนค่ะ มาค่ะมาค่ะโอเคได้เพิ่มมาอีก1หมุนนะจ๊ะเป็น3หมุนจ้ะได้เพิ่มอีกค่ะ โอเคค่ะจัดไปค่ะลุ้นคิวแถวแรกค่ะ มามุ้ยไม่มานะจ๊ะได้อีก1หมุนจ้ะ โอเค มาค่ะมาหมุนเรื่อยๆมาหมุนยาวๆกันเลย ตกให้หน่อยสิผักกาดค่ะโอเคจ้าลูก ได้อยู่ โอเค มามุ้ยโอเคสวย จัดไปจัดไป โอเคสวย จัดมา โอเคค่ะ1 2 3จ้าสวยอยู่เลขสวย มาดูรางวัลรวมนะคะ297 บาทพอได้อยู่ค่ะได้กำไรมา50 กว่าบาทเนาะ ได้กำไรมา10 บาทเนาะมา เอาไงดีจะซื้อต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะ bet 5เหรอเออ bet 5ขอซื้อ bet 5เลยกัน ได้ก็ได้ค่ะไม่ได้ไม่เป็นไรนะจ๊ะได้เพื่อความสนุกความบันเทิงนะคะอย่าไปซีเรียสนะคะเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะโอ้โหรอบนี้เข้า4ตัวเลยนะจ๊ะ5ตัวเลยจ้ะมาดูสิแถวที่6จะเข้าไหมแถวที่6จะเข้าไหมอ่ะเข้าด้วยนะจ๊ะเข้า6ตัวเลยนะจ๊ะสวยมูกมูบอกเลย เข้า6แถวเลยนะจ๊ะ มาลุ้นกันจ้ะ แต่เข้าตัวไม่หนักเอาจริงๆเข้าตัวไม่หนัก โอเคนะคะ9หมุนนะคะแต่เริ่มมาที่คูณ4มาจากอ่ะได้เพิ่มมาอีก1จ้ะโอเค มาต่อลูก เข้าให้แม่หน่อยค่ะ โอเคเจมาค่ะไหลแบบเรื่อยๆจ้ะ มาไหมมาไหม รอบนี้รู้สึกจะทำใจนะคะน่าจะ ขาดทุน เสียเงินไม่ว่าเลยอะเสียหน้าพอค่ะโอเคเรือใบค่ะเรือใบจัดเต็มค่ะเรือใบจัดเต็มค่ะ โอเคค่ะได้เรือใบอยู่นะคะได้เรือใบอยู่เรือใบมาเต็มมากเลยวันนี้ โอเคค่ะ เหลืออีก2ไม้นะจ๊ะเหลืออีก2ไม้นะจ๊ะ ไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย10มามุ้ย โอเคจบด้วยแบบสวยๆนะคะ ขาดทุนค่ะ ขาดทุนไหม เงินรางวัลก็โตนะคะ337 บาทนะคะ super mega นะคะและเงินรางวัลรวมของเราได้เท่าไหร่ไม่ขาดทุนจ้ะโอเคค่ะ431 บาทนะคะได้กำไรมา100 บาทนะคะ มาแต่เกิดได้เท่าเดิมเคมาจ้ะ มาจ้ะ10มามุ้ยไม่มา โอเค10มาเต็มหน้ากระดานจ้ะจัดไปค่ะลุ้นคิวค่ะโอเควาย2ตัวจ้ะจัดปุ๋ยอีกเต็มดุมค่ะเต็มดุมเลยค่ะบอกเลยนะจ๊ะว่าเต็มดุมแม่มันนี้จัดไปค่ะยาวๆค่ะความสวยค่ะ10มาค่ะจัดมาอีกไหลมาอีกเนี่ยต่อเนื่องค่ะคิวมามุ้ยจัดไปค่ะบอกเลยได้น้อยแต่ขอให้ได้นะจ๊ะโอเคค่ะกรีซมาลุ้นผักกาดแถวแรกมามุ้ยตัวเดียวก็ไม่มานะจ๊ะ โอเคค่ะได้100 บาทนะคะสวยๆไปเลยนะจ๊ะ มาต่อเนื่องจ้ะ เคมาจ้ะอะไรมาอีกลูก เจจ้ามาอีกเร็วๆผักกาดค่ะได้วายหนึ่งตัวจ้ะสวยมากมาต่อลูก กรีซเต็มดุมจ้ะมาต่อเนื่องค่ะมาอย่างต่อเนื่องค่ะอีดอกบอกเลยว่าต่อเนื่องจริงๆสวย มาอีก ต่อเนื่องค่ะโอ้โหดีกว่าซื้อฟิลิปปินส์อีก150 บาทเลย โอเค เราจะไม่รีบเราจะไม่โลภนะจ๊ะไม่ใช่ไม่รีบโอเคจัดไปสวยลูก กรีซวายบานวายมาแล้วหนึ่งตัวมาต่อลูกมาจัดปุยวายมาอีกบานเลยเต็มดุมค่ะอีดอกบอกแล้วว่าเต็มดุมค่ะ จัดไปค่ะสวยลูก โอเคค่ะ โอ้โหนึกว่าไม่ได้นะคะยังได้เต็มคืนค่ะน้ำพอให้นี้เหอะเนาะเราคงไปไกลมากกว่านี้ไม่ได้นะจ๊ะวันนี้งบ500นะคะไอ้งบ600นะจ๊ะปั้นได้400เองนะคะเราไม่ฝืนจ้าไว้พบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้าบุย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 